อยากลองเข้าสู่โลกของ AI Agent ลองตัวนี้ครับ Convergence จาก Proxy AI มาถึงหน้าตาคล้ายๆกับ ChatGPT เลยทุกคน เราสามารถพิมพ์ไปได้เลย สั่งน้องบางคนไปทำงานให้เรา เนี่ยอยากเปิดร้านมัทฉะแถวบรรทัดทองอ่ะอยู่เข้า Google Map หน่อย เข้าไปแต่ละเว็บนะ แล้วก็ไปเอาข้อมูลที่ถูกที่สุดกับแพงที่สุดของแต่ละร้านมาหน่อยนะ เป็นตารางให้หน่อยเขาจะเปิดเว็บให้เราดูด้วยนะว่า Proxy View Agent ตัวเนี้ยเข้าไปแต่ละ Facebook เข้าไป IG สุดท้ายมันเออผมก็เลยกดแทรกไปปุ๊บบอกว่าพอได้ชื่อร้านแล้วไป search ในวงใน มันก็เข้า Google เลยไปเปิดวงใน มันก็ยังเอออยู่เพราะบางร้านไม่มีเมนูเนาะผมก็บอกว่าถ้าไม่มีราคาก็ไม่เป็นไรไปร้านอื่นเลย แล้วสรุปออกมาเป็นแบบนี้ให้ ว่ามีร้านไหนบ้าง ราคาเท่าไหร่บ้าง นี่ผมลองใช้ในการหางานเรื่อง learning design จากทั้ง JobDB แล้วก็ LinkedIn นะครับ นอกจากนี้ยังมี Template Hub ที่สามารถทำงานหลาย ๆ อย่างได้อย่างหลากหลายมาก ๆ เข้าไปอ่านเว็บ เข้าไปดูคู่แข่ง เข้าไปทำ Market Research ก้าวแรกของการเป็น AI agent คล้าย ๆ กับ ChatGPT Operator ช็อตไหนที่เขาต้องให้ key username password ทำได้นะ แต่ผมก็ขอเรียงไปก่อน ซึ่งทั้งหมดนี้เหมือนจะใช้ฟรีนะ ไปลองใช้กันได้นะครับทุกคน แต่จะมีโหมดใหม่ที่ออกมาคือ Deep Work คือแทนที่จะทำทีละ task ครับ เราสั่งไปหนึ่งครั้ง มันจะอ่านงานของเราและแยกเป็น3 agent ในการทำงานขนานไปด้วยเร็วขึ้น และเข้าใจแผนของเราได้ดีขึ้น ถ้าอยากได้ประสบการณ์ทุกคนมี AI เป็นเลขาส่วนตัวทำทุกอย่างแค่เราสั่งคำสั่งไปได้ ไปลองกันได้ครับกับ convergence.ai หรือโลกที่เราไม่ต้องทำงานใกล้มาถึงแล้วทุกคน